ขอเชิญคุณแม่ทองมาของนะครับถวายเครื่องไทยธรรมนะครับบูชากัณฑ์เทศ ให้กับ พระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณพระเทพวราจารย์นะครับเรียนเชิญคุณแม่ครับเรียนเชิญเลยนะครับ ครับจากนั้นนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับถวายบูชาปัจจัยไทยธรรมนะครับ หนึ่งนายคำล่าวุ่นผิวกนันตำบลฝังคำนะครับนายทองคูณแสนทวีสุข ผู้ใหญ่บ้านโชครังสรรค์นะครับนายชัยยาแสงกล้าผู้ใหญ่บ้านนาเจริญนอกนาเจริญในนะครับนายสมศักดิ์คำประภานายเทียนชัยลาฟองนายบุญทันคำประภานายพานุเดชจันแรมนายธนทรลาฟองนายสมัยจันแรม และแม่บุตรศรีแก่นสานะครับทั้ง10ท่าน เรียนเชิญครับ นะครับให้ เชิญนะครับ ท่านเจ้าภาพ10ท่านนะครับเชิญนะครับ ตามรายชื่อตามลำดับนะครับเรียนเชิญครับ คุณยายก็ไปนั่งที่เดิมเนาะนั่งที่เดิมนะครับเตรียมน้ำเพื่อตรวจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ครับขอที่เชิญกลับนั่งที่นั่งรองเดิมนะครับ ที่นั่งเดิมนะครับ เตรียมรับพรกรวดน้ำเป็นลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญครับ
ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมา
เตภวัต
วันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัจจาปุเปกตมนุสสรังนาหิโรนังวา
โสโก วา
ยาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัตถายะเอวังติหันติยาตโยอายัญจะโคตากินาตินาสังฆัมหิสุปฏิติตาติกรัตตังอิตายัสสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธัม
โมจะอายัง
นิทัสสิโตเปตานปุชาจักตาอุราราปลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ ภวตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
ครับในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระมหาบุญเฮงปัญญาสิริเจ้าคณะอำเภอสิรินธรนะครับ จุดเครื่องทองน้อยขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับกราบนิมนต์ครับ